ก็วันนี้นะครับจะมาอ่าน บทที่สี่กับบทที่ห้านะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับที่ได้รับฟัง เริ่มจากบทที่สี่นะครับ พระพุทธเจ้าทั้งในอดีต อนาคต และในปัจจุบัน ล้วนแต่ตรัสรู้อริยสัจสี่ ภิกษุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ใดองค์ใด ได้ตรัสรู้ ตามเป็นจริงไปแล้ว ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้ตรัสรู้ตามเป็นจริง ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ใดองค์ใด จักได้ตรัสรู้ ตามเป็นจริง ต่อในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จักได้ตรัสรู้ ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้ตรัสรู้ ตามเป็นจริงอยู่ ในกาลปัจจุบันนี้ ก็ได้ตรัสรู้อยู่ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือ เหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด ก็จะเป็น อริยสัจสี่นะครับตรงนี้น่าชาวพุทธน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ต่อไปบทที่ห้าครับ พระพุทธองค์ ทรงพระนามว่า อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก็เพราะ ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือความทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้แลความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย เพราะได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้ ตถาคตจึงมีนาม อันบัณฑิตกล่าวว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิด ก็จบไปแล้วนะครับ บทที่ สี่ กับบทที่ ห้า เดี๋ยวไว้มาต่อ บทต่อไปกันนะครับ กราบลาทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ